ว่างั้นแข็งแรงดี <laughs> ส่งรูปมาให้ไม่กี่วันนี้เองนะครับเนี่ยเป็นผู้ป่วยมะเร็งตับระยะสุดท้ายด้วยไม่ใช่ระยะแรกนะเราหายได้ เพราะมะเร็งหายได้ เนี่ยเป็นการถอนคำสาปของแพทย์แผนปัจจุบันเลยนะแพทย์แผนปัจจุบันบอกมะเร็งไม่หายมะเร็งไม่หายมะเร็งไม่หายเบาหวานไม่หายความดันไม่หายอะไรไม่หายสาปคนไว้จังเลยนะในขณะที่พุทธเจ้าบอกว่าไงครับทุกดับได้ทุกดับได้ถ้าดับที่เหตุมัน พุทธเจ้าบอกทุกดับได้ถ้าดับที่เหตุ ถ้าดับไม่ดับที่เหตุทุกมันไม่ดับแปลว่าอะไรครับแปลว่าเขารักษาน่ะเขาไม่ได้ดับที่เหตุ เชื่อไหมคุณคิดว่าคนเป็นมะเร็งน่ะขาดเคมีไงขาดแสงไง ใช่ไหมคนเป็นเคมีคนเป็นมะเร็งคือต้นเหตุของมะเร็งคือขาดสารเคมีใช่ไหม คือขาดแสงใช่ไหมขาดรังสีใช่ไหม เวลาคุณรักษาคือคุณก็ไปใส่รังสีเข้าไปอ่ะไปใส่เคมีเข้าไปอ่ะ ก็มันไม่ได้ขาดแล้วคุณไปใส่เข้าไปแล้วมันจะหายไหมล่ะมันจะไปหายยังไงใช่ไหมแล้วหมอเองเขาก็รู้ว่าไอ้เคมีกับแสงน่ะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็ง เอาจริงๆวงการแพทย์ทั่วโลกรู้หมดแหละ ว่า รังสีและสารเคมีเป็นต้นเหตุสำคัญของมะเร็ง เวลาคุณรักษาโรคคุณใส่ต้นเหตุของมะเร็งเข้าไปในขณะที่พุทธเจ้าบอกตัดต้นเหตุออก คุณฟังให้ชัดๆนะ พุทธเจ้าบอกรักษามะเร็งรักษาไหนก็แล้วแต่ดับทุกข์อะไรก็แล้วแต่ตัดต้นเหตุออกท่านว่างั้นนะ มันจึงจะหายของเราตัดต้นเหตุออกเห็นไหมหายกันโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย ในขณะที่แพทย์แผนปัจจุบัน ทำกลับกับพระพุทธเจ้าว่าเลยพระพุทธเจ้าบอกตัดต้นเหตุออกเขาใส่ต้นเหตุเข้าไปเลย แล้วเป็นไงพระเจ้าบอกคำใดที่เราตัดไว้จะไม่มีผู้ใดลบล้างได้ ตัดเหตุทุกข์ได้เป็นสุขในที่ทั้งปวงถ้าเติมเหตุทุกข์ทุกข์ก็เกิดใช่ไหม มะเร็งจึงไม่หายไง <laughs> การรักษาแผนปัจจุบันมะเร็งจึงไม่หายไงเพราะใส่สารก่อมะเร็งเข้าไปมันจะไปหายยังไงเคมีเป็นสารก่อมะเร็งไม่เชื่อผมเอาคนปกติก็ได้เอาหมอที่รักษาน่ะ เอาหมอที่รักษาน่ะ ใส่เคมีเข้าไปเลยใส่แสงเข้าไปเลยไม่ตายมาเตะผมได้ ใส่เข้าไปทุกวันทุกวันนั่นแหละเอาเลย ไม่เกิดมะเร็งมาเตะผมได้ เอาจริงคุณกล้าไหมล่ะคุณแพทย์รักษาคุณกล้าใส่มาใส่ไอ้ที่รักษาคนไข้ไหมล่ะคนไข้จะตายอยู่แล้วนะใส่ไอ้ตัวก่อมะเร็งเข้าไปมันก็ตายเท่านั้นเองสิขนาดคนปกติยังหลบเลยใช่ไหม หมอที่รักษามะเร็งอ่ะไปยืนเป็นเพื่อนคนไข้หรือเปล่า ทำใจดีๆนะนะเดี๋ยวยืนเป็นเพื่อนเดี๋ยวจะฉายแสงเดี๋ยวจะเคมีให้เป็นไงไปยืนเป็นเพื่อนหรือเปล่ายืนที่ไหนหลบจะเป็นจะตายจะฉายแล้วหลบมาเร็วหลบมาเร็ว รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางเลยใช่ไหม เออหลบกันจะเป็นจะตายเลยมีเภสัชคนหนึ่งเขามาเล่าให้ฟังนะแค่เขาผสมยาเฉยๆเนี่ยเขาบอกเขาจะตายเขาหมดแรง เภสัชที่โรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่งนะมาเล่าให้ผมฟังอาจารย์พอมาเจอวิธีของอาจารย์นั้นหนูดีขึ้นมากเลยเขาว่างั้นนะเขาเป็นเภสัชหนูดีขึ้นมากเลยหนูกินน้ำโคโลฟินปรับวันนี้นะแต่ก่อนหนูโดนเคมีหนูจะตาย เพราะเขาเป็นคนผสมเคมีไงเพราะตามหลักการแพทย์เนี่ยเภสัชเป็นคนผสมพยาบาลคนฉีด เพื่ออะไรครับเกลี่ยกันมั่งนะจะได้ตายคนละเล็กคนละน้อยเกลี่ยกันมั่งไม่งั้นเหมาคนเดียวตายแหลกเลยตายเร็วนะตายช้าๆหน่อยว่างั้นนะเกลี่ยกันเกลี่ยกัน เขาบอกโอ้หนูโดนเคมีทีไรหนูจะตายแค่หนูผสมไม่เฉยหนูจะแย่แล้วเขาว่างั้นเขาเป็นเภสัชเมื่อกี้วันนี้เองเขามาเล่าให้ผมฟัง ตอนนี้เขารณรงค์แหลกเลยรณรงค์ให้คนกินน้ำคลอโรฟิลกินอะไรนะในฝ่ายของเขานะแล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยใช้พวกนี้เพิ่มขึ้นนะก็มีพี่น้องมาช่วยกันคนละไม้คนละมือเหมือนกันนะคนที่เห็นสัจจะแล้ว เพราะงั้นเนี่ยยังไงยังไงแพทย์แผนปัจจุบันก็รักษามะเร็งไม่หายหรอกนะเขาก็พูดถูกมันไม่หายจริงรักษาแบบเขามันไม่หายหรอกมันไม่หายหรอกคุณไม่ได้ตัดที่เหตุคุณจะไปหายยังไงคุณจะมาเถียงพระพุทธเจ้าเลย นะเถียงไม่ได้หรอกพระพุทธเจ้าบอกต้องตัดเหตุเท่านั้นโรคจึงจะหาย อ้าวตกลงคนนี้มะเร็งตับระยะสุดท้ายก็หายได้มีตัวจริงยืนยันมีของจริงยืนยันอ้าวท่านนี้นะมะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยนะครับปฏิบัติตามแนวค่ายสี่เดือนเอ้ยเมื่อกี้พูดเรื่องมะเร็งนิดนึงนะมีพี่น้องเรามาเล่าให้ฟังว่านะมีทีมจิตอาสาเรามาเล่าให้ฟังนะว่าตอนนี้ที่มหาลัยแห่งหนึ่งเดี๋ยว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 จดเดี๋ยวผมจะเอาเอา paper มาให้ดูทีหลังนะเขาบอกตอนนี้ฝรั่งนะที่มหาลัยอะไรนะใครอยู่ท่านี้หรือเปล่าคนไหนที่มาเล่าให้ผมฟังนะตอนนี้ฝรั่งวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าการให้เคมีบำบัดนั้นไม่ใช่การรักษามะเร็ง ไม่ใช่เลยเขาบอกมีแต่ทำให้มะเร็งนั้นเป็นมากขึ้นตอนนี้เขาออกมายอมรับแล้วเป็นการแพทย์ใหม่ล่าสุดเลยนะเป็นการวิจัยใหม่ล่าสุดเลยที่เขา เริ่มตีพิมพ์ออกมาแล้วนะครับเขายอมรับแล้วจำนนแล้วว่าการให้เคมีนั้นทำให้เซลล์มะเร็ง ที่พอทำให้เซลล์ทุกเซลล์ตายและและจะเกิดเซลล์ที่เป็นมะเร็งใหม่เหมือนที่ผมพูดมาตั้งไม่รู้กี่ปีนะแต่ผมไม่มี paper เท่านั้นเอง <laughs> ผมไม่ได้ไปทำแต่ก่อนไม่ได้ทำ paper ทำอะไรแล้วไม่ได้ไม่ได้ทำลึกแบบเขาอะนะไม่ได้ทำ paper พวกนั้นออกมาแต่เรารู้ไงเราเห็นแล้วเราก็เข้าใจ ผมก็อาศัยหลักวิทยาศาสตร์นั่นแหละมาอธิบายแล้วอาศัยความจริงมาอธิบาย นะมีลูกศิษย์มาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เขาพิมพ์เผยแพร่แล้วเป็นเหมือนอาจารย์ว่าเลยว่างั้นนะเขายอมรับว่าเคมีบำบัดเนี่ยฉายแสงนี่นะไม่ช่วยรักษามะเร็งแต่ทำให้เซลล์ทุกเซลล์ตายแล้วจะเซลล์นั้นจะเกิดภาวะ mutation ก็คือ mutation นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการ อะไรอะเพี้ยนอะ เปลี่ยนสายพันธุ์อะเซลล์เปลี่ยนสายพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ใหม่เป็น สรุปแล้วก็คือทำให้เซลล์นั้นผิดรูปไปจากเดิมแล้วก็กลายเป็นเซลล์ที่ผิดปกติ ตกลงตอนนี้เขามีการวิจัยออกมาแล้วว่าฉายแสงกับเคมีนั้นทำให้นอกจากจะไม่ได้รักษาโรคยังทำให้หนึ่งไม่รักษาโรคสองทำให้เซลล์ต่างๆตาย สามทำให้เกิดเซลล์เซลล์ร้ายเซลล์มะเร็งร้ายขึ้นมาตกลงเขายืนยันตรงกับที่ผมว่าเลยเป๊ะเลยตอนนี้นะครับโอ้เขายังชั่วขอบคุณหมอคนนั้นนะที่ที่ทำการวิจัยไว้นะไม่งั้นเนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงกับสังคมเหมือนกันนะสงสารคนนะที่ไปรักษานอกจากจะไม่หายแถมทรมานอีกอะแล้วได้โรคมะเร็งขึ้นมาใหม่ก็มันไม่คุ้มเลยนะเสียเงินก็เสีย เสียสุขภาพอีกต่างหากได้โรคใหม่อีกโอ้ยมันไม่คุ้มอะไรสักอย่างเลยนะแล้วตายด้วยความทรมานมันมันเสียความผาสุกในชีวิตนะ ไปรักษาแบบไม่ถูกต้องนะ โอเคนะนั่นนั่นก็เล่าเล่าข่าวดีให้ฟัง <laughs> เล่าข่าวดีให้ฟังว่ามีการวิจัยของฝรั่งออกมาเรียบร้อยว่า แล้วเขาก็ยืนยันด้วยนะครับเนี่ยว่าว่าวิธีการของเขานะไม่ได้ผลแล้วเขายืนยันด้วยว่าการกินผักว่างั้นนะการกินผักผลไม้นี่แหละจะรักษามะเร็งได้แต่เขาก็เจาะลึกลงไปอีกนะพูดเหมือนเราว่าเลยต้องใช้ผักผลไม้ที่แคลอรี่น้อยว่างั้นนะ มันตรงกับผักที่เย็นเราเลย <laughs> ผักผลไม้ที่เย็นคือเรียกว่ามาล่องของเราหมดอ่ะ มาช่องทางของเราหมดเลยมันเป็นสัจจะนะจะไม่มาไงนะก็เป็นสัจจะนะก็เรียกว่าโชคดีนะเป็นอันว่าของเราก็เป็นช่องทางที่ที่ถูกทางแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เริ่มการมีมีการวิจัยของฝรั่งก็ยืนยันด้วยเช่นเดียวกันแล้วอัตราการหายของมะเร็งของเรานะครับขอยืนยันว่าเยอะที่สุดในโลก อัตราการหายของมะเร็งของเราเยอะที่สุดในโลกและใช้วิธีที่ถูกที่สุดในโลกแต่อัตราการหายมะเร็งสูงที่สุดในโลกตอนนี้ท้าเลยใครว่าใครรักษามะเร็งแน่เอาสถิติมาใส่กันได้เลย ใครหายเยอะกว่ากันเชิญมาได้เลยวัดได้เลยนะของเรานี่หายเยอะที่สุดในโลกนะครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ตายนะตายเหมือนกันนะหนักๆเอาไม่รอดเหมือนกันนะอย่ารอให้หนักเกินไปนะสู้ไม่ได้นะอย่ารอให้หนักเกินไปนะหนักมากๆก็ไม่รอดเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นท่านนี้ก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแต่มะเร็งผิวหนังระยะสุดท้ายลุกลามไปต่อมน้ำเหลือง นะโออาการรุนแรงมากนะรักษาแผนสารพัดแผนก็ไม่ดีขึ้นพอไปรักษาเรานะดีขึ้นไปในห้าวันก้อนมะเร็งยุบเหลือครึ่งหนึ่งนะภายในห้าวันเลยนะคือจิตท่านดีด้วยนะผมไม่แปลกหรอกคนที่จิตดีๆนี่จะหายเร็วหายเร็วนะ ท่านท่านจิตนิ่งอะนะ ก้อนแข็งเป๊กเลยนะสองเซนเนี่ยยุบเหลือหนึ่งเซนเนี่ยภายในห้าวันพอหนึ่งปีท่านกลับไปตรวจอีกทีกับหมอผู้เชี่ยวชาญเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเก่งเก่งเรื่องเซลล์มากที่สุดในในเมืองไทยนะท่านกลับไปตรวจอีกทีแพทย์บอกไม่พบเซลล์มะเร็งแล้ว เห็นไหมนี่มะเร็งที่ระยะสุดท้ายแล้วนะยังหายได้เนี่ยเจอกันไม่กี่วันนี้เองนะเจอกันที่ภาคใต้ท่านนี้เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อทวีด็อกเตอร์มหาทวี เป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุเป็นหลานแท้ๆเลยนะครับเนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายพอท่านเจอว่าท่านดีใจมากนะเจอบอกอาตมาไปตรวจล่าสุดไม่พบแล้วท่านว่างั้นนะปีเดียวเองที่ปฏิบัตินะครับไม่พบเซลล์มะเร็ง แพทย์บอกไม่พบแล้ว ท่านนี้ก็เป็นมะเร็งที่ลิ้นนะเป็นแผลที่ลิ้นเสร็จแล้วก็เป็นก้อนขึ้นมาเป็นมะเร็งเป็นก้อนขึ้นมาเสร็จแล้วก็ปฏิบัติตัวนะแพทย์ยังไม่กล้าผ่าแล้วแพทย์ก็บอกว่าเป็นมะเร็งแต่ไม่กล้าผ่านะเขามาปฏิบัติตัวสิบวันครับก้อนมะเร็งหลุดออกเลย ก้อนมะเร็งหลุดออกเองเลยนะเขาถามผมเหมือนกันว่าไอ้ก้อนโผล่มาเนี่ยจะทำยังไงกับมันได้บ้าง ผมบอกไม่ต้องทำอะไรทำความสมดุลไป ความสมดุลเนี่ยถ้าร่างกายสมดุลดีแล้วนี่นะอะไรที่เขาไม่ต้องการเขาจะผ่าตัดเองผมก็บอกเขา เขาจะตัดออกเองเลยเขาจะเคี่ยวเองตัดออกเองเดี๋ยวตอนบ่ายจะเห็นลีลาการตัดของเขาว่าจะตัดยังไงนะเนียนกว่ามีดผ่าตัดของหมออีกรับรองเนียนกว่ามีดผ่าตัดของหมอนะเขาจะตัดชึกเอาเองเลยนะเนียนกว่าเยอะมันมีขบวนการ phagocytosis ที่จะตัดชึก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 แล้วไม่มีเลือดแม้หยดเดียวนะการผ่าตัดของร่างกายเนี่ยไม่มีเลือดแม้หยดเดียวก็ผ่าตัดดีมากเลยสิบวันนะก้อนมะเร็งขนาดเนี้ยนะครับก้อนมะเร็งขนาดสองคูณสองเซนหลุดออกมาเลยเขาบอกเฮ้ยเป็นไปได้ไงสิบวันหลุดออกมาเลยนะเพราะฉะนั้นห้าเดือนเขาไปตรวจแพทย์ก็บอกไม่พบมะเร็งตรวจชิ้นเนื้อก็บอกไม่พบมะเร็งนะครับ ท่านนี้ก็เป็นมะเร็งต่อมทอนซิลลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองนะหมดเงินหลายหมื่นในการรักษาตัวเองก็ไม่ดีขึ้นนะวันที่มาเนี่ยโอ้โหก้อนบวมเต็มคอไปหมดเลยนะพอวันสุดท้ายยุบไปเกือบหมดเลยแล้วก็เริ่มพูดได้วันที่มาพูดก็ไม่ได้ปวดก็ปวดพอวันสุดท้ายนะหายปวดหายบวมยังไม่หายแต่ยุบไปเกือบหมดนะนะยังไม่หายแต่ยุบไปเกือบหมดนะยังเหลือลอยๆอยู่บ้างอันนี้ถ่ายวันสุดท้ายนะยังเหลือลอยๆอยู่นิดๆนะตอนนั้นวันที่มานะครับแต่อาการปวดนี่หายเป็นปลิดทิ้งเลยแล้วก็เริ่มพูดได้นะครับ ท่านนี้เป็นมะเร็งที่ตับมีก้อนยื่นออกมาจากชายโครงด้านขวาในสี่นิ้วมือเรียงชิดติดกันเขาเรียกว่าสี่ finger bed นะอันนี้ปฏิบัติตัวหนึ่งปีก้อนนั้นยุบหายไปหมดเลยนะครับ ท่านนี้เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายท้องมานบวมท้องอืดปฏิบัติตัวเจ็ดวัน นะครับ ท้องยุบลงเท่ากับที่แพทย์โรงพยาบาลดูดน้ำออกหกลิตรแล้วก็หายท้องอืด นะเห็นไหมแทนที่จะต้องดูดน้ำออกตั้งหกลิตรอ่ะท่านไม่ต้องดูดเลยนะปฏิบัติสมดุลเองมันยุบเองของมันเลยนะครับยุบเองอ่ะต้องเยอะนะหกลิตรไม่ใช่น้อยๆนะ คุณเคยเติมน้ำมันไหม ไอ้หลอดนะเคยไหมหลอดนึงมันเท่าไหร่ห้าลิตรใช่ไหม นั่นแหละยุบได้มากกว่านั้นอ่ะมากกว่าไอ้หลอดนั้นนะมันไม่ใช่น้อยๆนะหกลิตรนะครับยุบได้แล้วก็หายท้องอืด ท่านนี้เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายมันลุกลามมาที่ท้องเป็นก้อนแข็งขนาดสิบคูณสิบเซน สิบคูณสิบเซนเนี่ยนะครับท่านปฏิบัติตัวห้าสี่เดือนนะก้อนยุบหมดเลยภายในสี่เดือนจากก้อนแข็งที่คลำได้ยุบหายไปหมดเลยภายในสี่เดือน นะครับ ท่านนี้เป็นมะเร็งเต้านมระยะสุดท้าย เนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายนะผ่าตัดใช้แสงเคมีจนครบคอร์สหมดอาการยิ่งทรุดหนัก นะแพทย์ระบุว่ามะเร็งกระจายไปที่ตับและต่อมน้ำเหลืองเป็นระยะสุดท้ายแล้วกระจายไปทั่วแล้วไม่มีทางรอดแล้วนะพอมาเข้าค่ายร่างกายก็ดีขึ้นตอนนี้อยู่มาได้สองปีเนี่ยวันก่อนยังคุยกันอยู่โอ้ร่างกายดีขึ้นมากตอนนี้นะครั้งช่วงหนึ่งทำซ่าไปแข็งแรงแล้วก็ขายน้ำคลอโรฟิลดีขี่มอเตอร์ไซค์นู่นนี่มันออกอาการไม่สบายอีกที ไปทำซ่าไปโหลดงานนะนะไปทำซ่าอะไรออกอาการไม่สบาย แล้วก็มารักษาตัวอีกทีตอนนี้เริ่มฟื้นแล้วนะครับเริ่มฟื้นวันก่อนโทรมาโทรคุยกันอยู่ว่าอาจารย์หมอดีขึ้นมากแล้วว่างั้นนะดีขึ้นมากแล้ว นะตอนนี้ก็ดีขึ้นมากอยู่มาได้สองปีกว่าแล้วนะครับทั้งๆที่ระยะสุดท้ายนะนะเป็นกระจายเรื่องเนี้ยนะครับไม่เกินสามเดือนนะ ถ้าไม่เกินสามเดือนตายนะเขาอยู่มาได้สองสองปีกว่าแล้วร่างกายดีขึ้นมากนะครับตอนนี้ดีขึ้นมากเลยก็พอดีผมจะไปบรรยายที่โรงพยาบาลอะไรแถวแถวชลบุรีนะครับมีวันอยู่เหมือนกันเขาเชิญไปบรรยายวันเกิดโรงพยาบาล แพทย์ที่โรงพยาบาลเขาเชิญไปบรรยายวันเกิดโรงพยาบาลอยากให้เจ้าหน้าที่ได้รู้จักหน่อยว่างั้นนะก็ไปบรรยายเขาบอกอาจารย์เดี๋ยวเจอกันเขาว่ากันนะเดี๋ยวจะไปช่วยบรรยายเขาว่างั้น <laughs> แล้วหนูแข็งแรงจะไปช่วยบรรยายเขาว่ากันนะเนี่ยเขาดีใจมากเลย มีแพทย์หลายคนอยากเห็นหน้าผมเพราะเพราะเขานี่แหละเขาบอกแพทย์หลายคนบอกอยากเห็นหน้าหมอเขียว <laughs> อยากเห็นหน้าหมอเขียวอยากจะคุยด้วยทำไมเอามะเร็งอยู่ได้อะไรเงี้ยนะทั้งๆที่มะเร็งนี่ไม่มีใครเอาอยู่แล้วในโลกใบนี้นะไม่มีใครสู้ได้แล้วนะครับไม่มีใครกล้าบอกจะสู้กับมะเร็งได้แต่ตอนนี้เอาโอ้หลายคนเราเริ่มเอาอยู่นะครับคนนี้ก็เป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สามนะก้อนแข็งเต็มเต้านมเลยนะครับก้อนล่มเลยนะ ไม่รักษาแผนปัจจุบันเลยคนนี้นะมารักษากับเราสองปีตอนนี้ล่าสุดนี่ก้อนยุบลงมาเหลือเท่ากับเม็ดถั่วเขียว แปลว่ายังไม่หายหรอกแต่เหลือเท่าเม็ดถั่วเขียวก็เอาละเนาะผมว่าเท่าเม็ดถั่วเขียวก็เอาละ <laughs> ก็บอกร่างกายแข็งแรงขึ้นมากสดชื่นขึ้นมากเลยนะครับ นะก็เรียกว่าหายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้นะครับเหลือแค่เม็ดถั่วเขียวเท่านั้นเองนะ ท่านนี้เนี่ยมาด้วยเหมือนกันนะเป็นมะเร็งมดลูกนะ ตับต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้นะเป็นระยะสุดท้ายนะเป็นผู้รับเหมาก่อโรคนะ เป็นมดนะที่สำคัญสำคัญเป็นมดเลย <laughs> แล้วเป็นมะเร็งด้วยนะมันไม่ใช่เป็นแค่โรค กระจายไปทั่วเลยนะพี่น้องเรานะเคโมตั้งยี่สิบห้าครั้งอาการทรุดรุนแรงเลยมาเข้าค่ายสองทีมาดอนตาลทีหนึ่งมั่งโรงเรียนผู้นำทีหนึ่งนั่นคือมาเข้าค่ายสองทีนะครับแล้วก็ร่างกายดีขึ้นนะห้าเดือนในร่างกายแข็งแรงไปตรวจก็ไม่พบเซลล์มะเร็งนะแพทย์บอกไม่พบเซลล์มะเร็งไม่พบอะไรนะครับร่างกายปกติแต่พอดีช่วงหลังมาไปประมาทยังไงไม่รู้หรือว่าแต่ผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะเสร็จแล้วเจอมะเร็งอีกที่หนึ่งนะไปเจอที่กระดูกไปเจอที่กระดูกแต่ที่อื่นหายหมดแล้วนะครับแต่ตอนนั้นยังยังตรวจไม่เจอที่กระดูกที่ตรวจไม่เจอเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ให้ผมเดาเนี่ยน่าจะเป็นมะเร็งมาก่อนแล้วในที่กระดูกแล้วด้วยแล้วก็กระจายไปที่อื่นนะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ตรวจที่กระดูกก็เลยยังไม่เจอแต่ช่วงหลังมาก็เลยเจอที่กระดูกนะเนี่ยกลับมาเข้าค่ายอีกทีหนึ่งนะมาเติมพลังไม่เป็นไรหรอกนะมาเติมพลังมาเติมความมั่นใจนะมาเติมพลังมาเติมความมั่นใจนะที่อื่นหายไปหมดแล้วมันเหลืออยู่ที่กระดูกไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะมันเจออยู่ที่กระดูกหน่อยนึง เดี๋ยวก็ลองมาดูว่ามันจะหายไหมแต่ผมเชื่อนะผมเชื่อว่าอันนี้เดาเฉยๆนะเดาเอาว่าแท้จริงเนี่ยมะเร็งที่กระดูกน่าจะเป็นพร้อมๆกับมะเร็งทั้งหลายแหล่นี่แหละนะมดลูกตับต่อมน้ำเหลืองลำไส้น่าจะเป็นมาก่อน พอเป็นมาก่อนแล้วก็ คือรักษามันก็หายไปทีละจุดทีละจุดของเขาไปไงแล้วในกระดูกตอนนั้นเป็นแต่ตรวจยังไม่เจอเฉยๆน่าจะเป็นมาก่อนแล้วเผลอๆนะเดาเอานะบางที